การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านป่าแซง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ถูกจัดตั้งให้เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คน ประกอบไปด้วยนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สิบเก้า คน และระดับชั้นประถมศึกษา แปดสิบเอ็ด คน มีผู้บริหารคือ ท่านดอกเตอร์ปฏิพัฒน์บุญรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าแซง มีครูปฏิบัติการทั้งสิ้น เก้า คน หนึ่ง นางสาวมัทนาปานศรีลา สอง นางสาวกิ่งแก้วเนตรวงศ์ สาม นางสาวจิตรพัฒน์พัฒตินภพ สี่ นางสาวสาวินีอย่างถึง ห้า นายธีรยุทธสวนลำใหญ่ หก นางสาวปัทมาสวนเศษ เจ็ด นายปรัชญาพร้อมวงศ์ แปด นายนิธิวิทย์พัฒตินภพ และ เก้า นางสาวสุปานีสุขประเสริฐ เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนหนึ่งคน คือนางสาววิลาวันวิลาพัง และนักการภารโรงหนึ่งคน คือนายสมศักดิ์จุมพรม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่ห้องเรียน โรงเรียนบ้านป่าแซง ได้จัดการเรียนการสอน โดยเน้นให้ผู้เรียนนั้นมีการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น โดยการสนับสนุนโครงการและกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น โครงการครูไทยอาสาพัฒนาการเขียน กิจกรรมพัฒนาทักษะกระบวนการอ่าน คิด วิเคราะห์ และการเขียนสื่อความของนักเรียน กิจกรรมการส่งเสริมทักษะการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย กิจกรรมคัดกรอง นักเรียนที่มีปัญหาการอ่านและการเขียน ปีการศึกษาละสองครั้ง การประกวดกิจกรรมวันภาษาไทย และวันสุนทรภู่ กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ โครงการกิจกรรมภาษาอังกฤษ กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านโดยการใช้ห้องสมุด กิจกรรมวิชาการเกี่ยวกับทักษะการฟัง ดู พูด การเขียน และการตั้งคำถาม ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านป่าแซง ยังได้ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนนั้นได้มีทักษะการคิดคำนวณ ทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ การคิดเลขเป็น อาทิ โครงการผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน การจำหน่ายผักสวนครัว และเห็ดนางฟ้า เป็นต้น ในส่วนของ แปด สี่ โรงเรียนบ้านป่าแซงได้จัดกิจกรรมโครงการโครงงานที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และมีทักษะการแก้ไขปัญหาอาทิ กิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการต่างๆ การจัดการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหายาเสพติด กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี และการอยู่ค่ายพักแรม รวมไปถึง โครงงานโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนนั้น ได้สร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมการเรียนรู้ อาทิ กิจกรรมการแปรรูปอาหาร กิจกรรมชุมนุมดนตรี กิจกรรมชุมนุมขนมไทย เป็นต้น ในด้านการจัดกิจกรรมโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนนั้นมีทักษะอาชีพและทักษะการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านป่าแซงได้จัดกิจกรรมโครงการที่ส่งเสริม ทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับนักเรียนอาทิ กิจกรรมการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ การเลี้ยงปลา การปลูกเห็ดนางฟ้า โครงงานแปรรูปอาหารและการถนอมอาหาร รวมไปถึงกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนเป็นต้น ด้วยกิจกรรมที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ โรงเรียนบ้านป่าแซงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เรียนจะได้รับทั้งความรู้ ทักษะทางด้านวิชาการ ทักษะการใช้ชีวิต และคุณธรรมพื้นฐานตามเป้าประสงค์ของโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างภาคภูมิ